คายนะครับก็ยังเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกันอยู่นะครับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยโมงเนี่ยเขาปิดประตูระบายน้ำทั้งสี่บานเลยทีเดียวนะครับเร่งสูบน้ำโขงเนี่ยนะฮะด้วยเครื่องสูบสูบน้ำขนาดใหญ่สองเครื่องด้วยกันนะครับไปลำห้วยโมงนะครับ
ใช่ค่ะโดย ค่ะ ค่ะ จากสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะคะ ฝนทิ้งช่วงมาเป็นเวลานานก็ทำให้โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยโมง ที่ตั้งอยู่บริเวณปากห้วยโมง อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย เร่งปิดประตูระบายน้ำทั้งสี่บานนะคะ แล้วก็เดินระบบเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่สี่เครื่อง สลับกันครั้งละสองเครื่องวันละแปดชั่วโมง เป็นการผ่านน้ำจากแม่น้ำโขงเข้าไปยังลำห้วยโมง ก่อนให้สถานีย่อยที่มีอยู่อีกสิบสถานีสูบและส่งน้ำต่อไปยังพื้นที่การเกษตรของเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่บริการทั้งสามอำเภอไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอท่าบ่อนะคะ อำเภอศรีเชียงใหม่ แล้วก็ที่อำเภอโพตากค่ะ ที่มีขณะนี้มีการปลูกพืชทางการเกษตรโดยเฉพาะข้าวนาปรังอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ไร่ จากพื้นที่บริการทั้งหมด ห้าหมื่นสามพัน ไร่ นอกจากนี้ยังมีเด็กๆที่ปิดภาคเรียนออกมาเล่นน้ำในคลองส่งน้ำเพื่อคลายร้อนกันอย่างสนุกสนานนะคะ ท่ามกลางอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเก้า ถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอีกด้วยค่ะ
สำหรับสถานการณ์น้ำในห้วยโมงตอนนี้นะครับก็มีปริมาณน้ำอยู่ที่ สามจุดหกหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ก็ยังต้องสูบน้ำเข้าไปในระบบอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการใช้น้ำของเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่บริการนะฮะที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้งอยู่นะครับ
ค่ะ